ไปครับกินข้าวเสร็จแล้วก็ออกหมายกันได้นะครับผม นี่นัดอาจารย์กับนายเอกไว้ ไปเจอหมายใหม่กัน โอ้เป็นหมายวิ่ง หมายลับหมายวิ่ง เดี๋ยวจะไปดูกันว่า หมายอยู่ตรงไหนกัน ไปเดี๋ยวตามไปดูกันครับผมนัดครับแล้วนายเอกเขาออกไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวตามนี่เอกกับอาจารย์ไปนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยครับผมไป หนึ่งสองสาม เห็นเห็นนะสามตัวนะครับ แต่เมื่อกี้ที่ปีนมาสี่ สี่ห้าตัวครับ นะ อันนี้นะ มายิงที่บ่อร้างนะครับ อาจารย์นั่งตกอยู่นู่น แต่ เดี๋ยวจะยิงปลานิลตัวนี้ก่อน เลือกก่อนมีนู่นนู่นตัวนึง ตัวนี้มองดูไม่รู้ใหญ่หรือเปล่า น่าจะใหญ่สุด แล้วมั้ง มีตัวอยู่หลบอยู่ตรงนู้น ดูก่อนตัวมีตัวใหญ่ผ่าน โดนหรือเปล่าไม่รู้ครับ สายไม่วิ่งเลยไม่โดนแล้วมั้ง อ๋อโดน โดนอยู่ครับโดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่ โน้นตัวยังไม่ขยับเลย สายมันสายร้อยหกสิบด้วย เปลี่ยนสาย รู้ตัวเล็กตัวใหญ่แค่ไหนก็ไม่รู้ โอ้ ตัวโตอยู่ครับ ได้อยู่ ฝ่ามืออยู่ครับ ขึ้นมาใหม่ตัวนู่นตัวนึงครับลอยอยู่ ตัวนี้ก่อนนะ ตัว ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตัวที่สองครับผม โอ้ตัวเท่ากันแหละประมาณประมาณกัน โอเคตัวที่สองครับ นี่ ตัวเราไม่รู้ ตัวใหญ่ด้วยน่าจะทำกลางทำหลุมอยู่ น่าจะทำหลุมอยู่ ไม่โดนมั้ง โดนไหม โดนเว้ยโดนเว้ย โดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่ อีกตัวนึงสองตัว ลอยอยู่อีกสองตัวนู่นไปแล้ว เฮ้ย ไปซะแล้วไปซะแล้วนู่นลอยอยู่ สองตัว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โดน โดนโดน หมดก๊อกแล้วทีเนี้ย ไม่มีสายไหนแล้ว ตัวนึง ตัวหนึ่งตัวนึงไม่ได้เอาขึ้นครับ อ้าวนี่หนึ่งตัว รออีกหนึ่งตัวครับไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่าไม่รู้ ตัวนี้ลึกหน่อยจมลึกด้วย โดนบ้างไหมมันจะไม่โดนสายไม่วิ่งเลย ไกลสายใหญ่ด้วย ไม่โดนไม่โดนตัวนี้ไม่โดน ตัวเอาอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยตกไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้แล้วอาจารย์อยู่ไม่ได้แล้วตกไปในเรื่องแล้วตกไม่ได้กินแน่ เอาเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน ตัวนี้น่าจะตัวใหญ่อยู่ นั่นไงใหญ่อยู่ครับตัวนี้ โอ้โหตัวนี้เบลอเลย ลงลงไปเอาดีกว่า เดี๋ยวเสียของ อาจารย์น่าจะ ขึ้นต้นนู้นแล้วมั้ง เสียของครับไปลงไปเอากันครับ นี่ เบลอ นี่ตัวใหญ่ อ๋อก็ไม่เท่าไหร่ก็ไซส์โลอยู่ครับ นี่ สวยงามครับ ย้ำนะครับเป็นบ่อร้างนะครับ ไม่ใช่บ่อที่เขาเลี้ยงนะฮะ เป็นบ่อร้างแล้ว โดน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  ตัว เนี่ยหนึ่งตัวครับผม เปลี่ยนกระบอก เปลี่ยนกระบอก ปลาอยู่ในหลุม เห็นแต่ลูกตาพี่เอ้ย
เห็นแต่นิ่งๆใช่ไหม
เออ
อยู่อยู่ใต้ไม้นะ
เห็นแต่ลูกตาเนี่ย
เออ ไม่เห็นว่ะกูไม่เห็นปลาว่ะเหี้ย
เนี่ยหมุนอยู่เนี่ยยิงยากด้วย ไม่น่าโดนอีก นั่นไงไม่โดน ยิงยากพี่ เห็นแต่หลังตรงๆเลย
เออเห็นกูมึงแบบ
ยิงยากด้วย ลูกตาขาวโพลนเลย เป็นไงพี่ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
นั่นไงโอ้ เบลเลอร์ แจ๋วเลย
เพื่อเพื่อไปขนาดว่า
จาน
กะว่ายิงแบบยิงผิดๆอ่ะ
อืม ได้แล้วตัวเบลเลอร์เลยโอ้ตัวใหญ่กว่าผมอีก
เหรอ
ห้าโลได้มั้งตัวนั้น
บ้า เอาช่างกี่รอบ
<laughs> หนึ่งตัว ใครวะ
ประกอบการจะขาดทุนขนาดนี้เลย
อืมอืม อืม
ใหญ่
จอ จอจอจอขึ้นมา จอเหลือเกิน
ใหญ่เล็กใหญ่เล็ก ก็
ไม่เล็กไม่ใหญ่พี่
ไม่ใช่ไอตัวที่มึงพูดที่นี่เหรอ
ขนาดพอดีพอดี เอ้ย เนี่ย
ไหน ไอ้เอ็กตั้งใบไม้โอ้พอได้
เนี่ย
เป็นโล
อ่า กว่าจะขึ้นมาเห็นตัวได้ อ่ะแต้มหนึ่งน่าจะตัวใหญ่สุดมั้ง
แต่เห็นป่ะปฏิว่าเยอะ
จะกลับแล้วเหรอ
ก็ว่าอยู่กลับวันเนี้ยหรือยัง
ครับพวกครับ
ครับก็กลับ
กลับกันดีกว่านะเดี๋ยว วันหลังเราค่อยมาใหม่เดี๋ยวผมพามาใหม่
ไป ป่านาเอกชวนกลับแล้วครับ
หมายนี้หมายหมายวิ่งนะ
อ่ะผมได้ไป
หมายวิ่ง
หมายวิ่ง
เจ็ดหรือแปดตัวไม่รู้
ถ้าไม่วิ่งลงน้ำก็ต้องวิ่ง
รองเท้าต้องให้แบบรองเท้าสำหรับวิ่งโดยเฉพาะนะ
เออ ไปครับผม
อืมปิดคลิปด้วยสิ
เนี่ยได้แล้วกี่ตัวเจ็ดตัวมั้ง ไป
เจ็บตัวนะ
เดี๋ยวไปเส้นเจ้าที่กันไปละเขาไปกันแล้วครับ
เจ็บบวกสอง
ไปครับผม เราก็กลับมั่งไป ไปแล้วครับผมกลับแล้วครับ สวัสดีครับผม นี่ไงพี่เมฆแว่นพี่อยู่นี่
ฮะ
นี่ไงแว่น
ไหนอ่ะ
นี่
ยังไม่เจอ
ใช่ป่ะ
ใช่
พี่
สกเบือ
เอาแล้วทำไมขาหักอ่ะ
แหมเนาะ
ฮะ
ทำไมขาหักอ่ะ
เดินเหยียบกันมากี่คนแล้วล่ะ
เอาขาหักไปแล้วเหรอ
แว่นอาจารย์นนท์อยู่นี่